สวัสดีค่ะ เจอกับช่องแพรเฟิร์นพารีวิวนะคะ วันนี้แพรเฟิร์นพารีวิวก็จะมา ร้องเพลง ระบบสุริยะนะคะเราไปชมกันเลย ระบบสุริยะ solar system รายเรียงเต็มไปด้วยดาวฤกษ์ระบบสุริยะ solar system รายเรียงเต็มไปด้วยดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์น้อยร้อยดวงดาวหางทางช้างเผือก อุกกาบาตเกิดขึ้นมาพร้อมกัน 4,600 ล้านปี ดวงอาทิตย์นั้นเป็นศูนย์กลาง โลกเป็นดาวเคราะห์มีสิ่งมีชีวิต ดวงอาทิตย์เป็นลูกพี่ใหญ่ พุธศุกร์โลกอังคารถัดไปพฤหัสใหญ่ต่อไปดาวเสาร์ยูเรนัสถัดไปเนปจูนไม่ติดฝุ่นนั่นคือผู้โต ถูกคัดออกเพราะความไม่โต ดาวเคราะห์โตรวมเหลือ8ดาว บ๊ายบายค่ะ